ไปไหนดีวะเรา กลับมาวัดไหม โดดถึงนะถึงหลายตีด้วย
ไม่เอางั้น
ไม่เอาอะ โรงเรียนไหมโรงเรียนร่อนหน่อยก็ถึงเหมือนกัน
เออได้โรงเรียนน่าจะปลอดภัยอยู่ไม่งั้นก็แพปลา ไอ้วัดเหรอ
วัดตรงนี้ไง
ได้นะวัด
วัดก็ได้
แต่ถ้าไอ้ตรงที่พี่ที่เพื่อนมาก็โอเคนะ
นี่เบอร์เขียวย้ายมาวัดเหรอ
อ๋อมันไปย้ายมาวัดละสัตว์ แม่งอยู่ดีๆก็อยากเป็นเข้าวัดกับกูซะงั้น
ไม่ใช่คนดีหรอก
ไปละ ไปแงะตู้บริจาคแข่งกับกูเหรอ <chuckles>
ไม่ต้องแงะวัดแถวบ้านผมไม่มีให้แงะละ
เรียบร้อย <chuckles>
ผม หลังจากโดนแงะไปผมก็คุยกับพระที่วัดละเรียบร้อยแล้วตอนนี้
เอาออก
ติด QR code ละ
เย่ <chuckles>
<laughs> จะแงะตรงไหนดูดิ
เรียบร้อยครับเตรียมไปแล้วครับ1ตี้โยกครับโยกไปแล้ว โยกหนีไปแล้ว
ตีนั้น ไม่เอาเหรอ
ตี้นั้นไม่เอาข้างหลังอะ
ข้างล่างอะนะ
ข้างหลังเอาไหม ข้างหลังเอาไหม
เอ้ยแต่มันข้ามน้ำนะ
ใช่ ข้างหลังเกิดอะไรขึ้นข้างหลัง ข้างหลังลงน้ำไปแล้ว <chuckles>
เอ้ย สองคนสามคนสี่คน
สี่
ครบ
ตี้นึงอะแหละ
ข้ามได้ข้ามได้ มันน่าจะถึงพอดีเหมือนกัน ใช่อ๋อมันถึงแล้ว
กูถึงหน้าประตูด้วย
มันถึงแล้วมันวิ่งแล้ว
มันไปเอารถ
ใช่
แล้วกูก็ถึง
งั้นผมก็ไปหลังถัดไป
มันไปเอารถกูไปเอาปืน
จะดักยิง โอ้แล้วได้คาด้วยปืนแรกอ่ะขอบคุณเลยเนี่ย สุดยอดจริง เอา M16 มาสกปรกนิดหน่อยก็เอา เอ้ย
อ๋อไปไล่ชนเพื่อนเราอยู่
เพื่อนแตก ขอเคลียร์ตัวรถหน่อยนี่มันไส้ เอา
เรียบร้อย
เรียบร้อย ทางรถเคลียร์ทางรถเคลียร์ตรงนี้ตาย2คนละทางนั้นเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยจบหมด
โอเคเพื่อนนะ
เพื่อนก็ไปแล้ว
ยังไม่ชักปลั๊กยังไม่ชักปลั๊กดึงได้ดึงได้ดึงได้ไปเก็บศพมาไปเก็บศพมา
ยังไม่ชักปลั๊ก
แล้วมันมา4ตัวเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
มั้ง
ฝั่งโน้นเคลียร์ไป2คนฝั่งผมอะ
เหรอ
ใช่ ผมเลยถามไงว่าฝั่งนี้เคลียร์ได้กี่คน
เคลียร์คนเดียว เหลืออีกคนนึง
อีกคนไปไหนวะ
<laughs> นั่นไงเจอแล้ว
นั่นไงคนสุดท้ายแอบอยู่นี่นี่เอง ไปดึงเพื่อนได้ทีนี้ นี่ถ้าเรามาถึงทีหลังเราก็แย่เหมือนกันนะ <laughs> ดีนะเรามาถึงก่อน
ใช่ เราก็จะเข้าไม่ได้ไง
ใช่
เพื่อนอย่าเพิ่งชักปลั๊กนะเพื่อน
เพื่อนเห็นแล้วเห็นแล้วพี่ไปเก็บบุยชิป มันไม่ทำอย่างนั้นหรอก ถ้ามันไม่โง่ขนาดนั้นนะหรือว่าไม่แน่ <laughs> เอ้ยเกมนี้เล่นอะไรเดี๋ยววะ ไม่เอาละ UMP เบื่อละ เอาไอ้นี่ดีกว่า <laughs> ของฟูเกินไป ก็เลยต้องเล่นอะไรที่มันดีๆหน่อย ของที่มัน damage รุนแรงหน่อย นี่ เล่นปืนหลักเดียวกับผมเปล่า
เฮ้ย ใช้ได้นะได้อยู่นะ
<laughs> กระสุนเหลือๆเลยเนี่ย ผมเลยบอกว่า2แม็กพอแล้วไง <laughs> 1แม็กในลังเพลิงกับ2แม็กกับ2แม็กสำรอง ไม่มีชาโคบเลย ไปหารถดีกว่า
ไม่ตาก
อ๋อ มันยิงกับไอ้นี่
ตาก
แล้วผมเสนอไปยิงกับเขาโดยที่ตัวเองมีแค่ คูณ4เนี่ยนะ ไม่คุ้มเลย
ใช่
วงต้องข้ามสะพานด้วยอ่ะ กระเป๋าเข้าวงยังอยู่ไหมเนี่ย
เอออยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
แล้วเพื่อนเปิดแล้วด้วย
เพื่อนเปิดแล้วก็ต้องตามมันทั้งนั้น
ยังไม่ทันข้ามสะพานเลย รีบจุง มันดักสะพานอยู่นั่นน่ะ เอ้า โดนด้วย <laughs> โดนดักสะพานว่ะ เอ้ย รถมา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  ขวัญท่วมเลย
โอ้โห
ขับผ่านมานิดเดียวขวัญท่วมเลยเกือบตุยเลย ยิงไล่หลังยิงไล่หลัง
<chuckles> โดน1เม็ด2เม็ด <chuckles> ล่วง
ล่วงด้วยอ่ะ เราต้องไปแล้วนะ
ไปนี่กำลังไป
วิ่งเหรอ
อืม
พันผ้าพันผ้า
คงไม่มีใครดักเราแล้วแหละ
แล้วเราดักชาวบ้านเขาไปหมดละ
ชาวบ้านเขาคงเกลียดเราชิบหายไปป่วงแล้ว ดูสิเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์อย่างไวมึงยัง เอาเพื่อนลงอีก
มอไซค์ตะแคงอยู่ตรงนี้คนอยู่หลังหินเนี่ยรู้สึกว่า อ้าวไม่มีกล่อง
ใช่
อ๋อนี่นี่กล่องอยู่นี่กล่องอยู่นี่ มีคูณ6ขอแล้วกันเอาไปเลย
เออเออ <chuckles>
<laughs> โอเคดีพอ ไปละ พี่วิ่งพ้นไปเอามอไซค์มันก็ได้นะโอ้โหวงต่อไปใช้ได้โย หวังว่ามันไม่เห็นนะ ต้องเอารถไปรับป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเพื่อนมาแล้ว
ได้รถพอดีอันนะ นี่ถ้าขาดยังเอามอไซค์มาต่อที่โดนแล้วเนี่ย
ทำไมอะ
มีคนอยู่หมู่บ้านไงหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเลย ฮันแน่มีรถตามหลังด้วยอ่ะ แล้วรถตามไล่ด้วยอ่ะโอ้รถไล่ยิงด้วยอ่ะ
อืม
ติดว่าอยู่หน้านะ
โอเคลากมันมาลากมันมาลากมันมาหา กูพร้อมแล้ว160นะกูพร้อมแล้ว
นี่ผมออม
ลากมันมาหา
เนี่ยออมดีมันอยู่ออมดีมันอยู่ดีมันอยู่ดีมันอยู่ นี่แหละนี่ไงเนี่ยนั่นนะนั่นนะหันหลังอ่ะ <laughs> เอาดิ
<laughs>
เอาดิ เอาดิเอาดิตุยหมดอ่ะ มีอะไรไหม
กระสุนอะไรวะกระสุนอะไรวะกระสุนเขียวกระสุนเขียว
ขับไล่ยิงก็ตุยหมดอ่ะ แล้วมันดันไล่ยิงผม <laughs> แล้วพี่มาพอดี
<laughs>
150 นัดไม่ยกจบเลย
ยกทำไมยกทำไม กูถามหน่อยยกทำไม
เข้าไปแปะ C4 ซะเดี๋ยว โอ้โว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 ้ พวกมึงนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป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  สุดยอดเลย คอยฟังเสียงแล้วกัน <laughs> เอ้ยริมน้ำฝั่งโน้นเหมือนมีคนเลย
ไม่เหมือนนะมีนั่นนะ
ไอ้ที่วิ่งอยู่เมื่อกี้หายไปไหนละแอบละ
ใช่
โอ้ยได้ยิงโคตรแม่น เคาะโคตรแม่น เคาะโคตรแม่น MK12 เคาะสมุมดาวเลย มีควันไหมมาดึงหน่อย ระวังซ้ายระวังซ้ายเคาะแม่นมากขอควันก่อนขอควันก่อน
อื้อหือไอ้สัตว์
บอกแล้วซ้ายเคาะแม่นมาก เฮือ
เฮ้ยสองตัวนี้อยู่ตรงกลาง
ใช่แล้วข้างหลังก็มาจากบ้านเมื่อกี้อ่ะ แล้วก็มาเขียว
อืม
จะลงน้ำก็ไม่ได้มีไอ้ sniper MK12 ดักอยู่ เสียงรถถังอยู่ข้างบนด้วย <laughs> นั่นไง
นั่น
รถถังลงน้ำเปล่า ไม่ลงไม่ลง
เฮ้ยรถถังควันขึ้นแล้วไหมไม่ใช่
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วรถถัง ไม่ถึงครึ่งหลอดแล้วรถถังอะ ลงน้ำ หลอกให้ลงน้ำเพราะรถถังจะขึ้นยากมากมันขึ้นไม่ได้แน่ชันอย่างนี้ <laughs> เรียบร้อยรถถังลงน้ำ
เออแล้วเนี่ยแล้วคนก็ขึ้นไป
คนต้องวิ่งไปขึ้นทางโน้นทางที่ผมตาย ทางที่พี่ทางที่เราตายขึ้นได้
เออ
อย่าบอกว่าถังยังมีคนเยอะในอีกนะ ม
เฮ้ยมี
ได้ออกมาแล้ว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  อุ้ย
โอ้โห
ร่วงว่ะ เอาวะเหลือคนสุดท้ายละเอาไงดี
เอาละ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 ไปดูแล้ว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 
นั่นไง เข้ารถ <laughs> เข้ารถ เข้ารถเฉย เข้ารถเฉย
อืม
เออว่ะได้แผนมันได้
แต่มึงก็ขึ้นยากขึ้นมันก็โดนอ่ะ
ใช่มันไม่มีทางขึ้นทางขึ้นก็ต้องนั่นแหละที่เราตายอ่ะขอบวงฝั่งโน้นเลย
อืม
หากับฉากเข้ารถเมื่อกี้ <laughs> เพื่อนขวามีเมื่อกี้
ปุ๊บเฮ้ยเหี้ยหาย
ขวามีระวัง
หือ
นั่น กิวลี่ออกไปละ เอ็นอะไรเอ็น โอ้โห C4 เก็บได้ด้วยอ่ะ เก็บหมดตี้เลย C4 อ่ะ C4 เมื่อกี้เก็บหมดตี้เฉย เฮ้ยโดนกระทะ
นั่นนะ นั่นนะ
มอบมอบมอบ
<chuckles> เรียบร้อยหมอบ
ที่สองโดนรุม
เออ เหี้ย
มาดีนะฝีมือมันมาดีแล้วนะสวยแล้วนะ
มาดีมาดีมาดี
เก่งเก่งเก่ง